สวัสดีครับ ผมกลัฟ คณาวุฒินะครับ วันแม่ปีนี้เป็นอย่างไรบ้าง ก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นไปนะครับ ผมว่าเราก็จะมีการไลฟ์ครับผม โดยจะให้พี่ๆแฟนคลับเนี่ยส่งคำถามกันเข้ามาผ่านทาง Twitter ครับ และเราก็นำคำถามเหล่านั้นเนี่ยสุ่มมาครับให้คุณแม่ตอบในไลฟ์นั่นเองครับผม แล้วก็จะมีการไหว้คุณแม่ครับ ซึ่งการไหว้คุณแม่เนี่ยเราทำกันเป็นทุกปีอยู่แล้วครับผม แล้วก็มีพี่ๆแฟนคลับหลายๆคนครับที่อยากจะส่งของนะครับเข้ามาให้คุณแม่เนื่องในโอกาสวันแม่ครับ แต่ว่าหลังจากที่คุณแม่เขาเห็นแล้วว่าได้รับมาค่อนข้างเยอะแล้วคุณแม่เนี่ยก็เลยเลือกที่จะนำส่วนอื่นเนี่ยไปทำบุญต่อครับผมนั่นก็คือนำไปบริจาคให้บ้านเด็กกำพร้านั่นเองครับผม พูดโมเมนต์ประทับใจกับคุณแม่ในวัยเด็ก ผมขอเอาเป็น ในช่วงโตนี่เลยได้ไหมครับ เพราะว่า เราก็ค่อนข้างจะสนิทกับคุณแม่ครับ เราก็จะมีเรื่องที่ประทับใจกับคุณแม่ค่อนข้างเยอะ เราขอยกเป็นณปัจจุบันนี้ดีกว่า อย่างที่ทุกคนทราบนะครับว่า แต่ก่อนเนี่ยผมเวลาผมจะไปงานอะไรต่างๆ ก็จะเป็นคุณแม่คอยรับส่งตลอดเลยครับ เราก็รู้สึกประทับใจมากๆ เพราะว่า เราอยู่บ้านเราก็เห็นคุณแม่แบบทำงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องบัญชีของที่บริษัท หรือว่างานบ้านหรืออะไรต่างๆเนี่ยคุณแม่ก็จะเป็นคนทำทั้งหมดเลยครับ แต่ว่าคุณแม่เนี่ยก็ยังเลือกที่จะ แบ่งเวลามาส่งเราไปทำงาน แล้วก็คอยรับส่งอย่างนี้ครับ เพราะว่าคุณแม่เขากลัวที่เรา เหนื่อยจะเหนื่อยครับ ผมเวลาก่อนไปหรือว่าขากลับอะไรอย่างเงี้ยครับ เพื่อที่เราจะได้นอนหลับในรถด้วย ก็ประทับใจมากๆครับ ที่คุณแม่เป็นคนที่เสียสละมากๆเลยครับ บอกรักแม่ทิพย์พี่แฟนคลับทุกๆคนที่ support เราหน่อยครับ ก็ สุขสันต์วันแม่นะครับ ผมก็รักแม่ทิพย์ทุกๆคนมากเลยนะครับ ถึงแม้ว่าทุกๆคนอาจจะไม่ได้เป็นแม่จริงๆของผม แต่ว่าผมก็รักทุกคนเหมือนเป็นแม่ของผมจริงๆเลยนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะครับ ที่คอย support คอยช่วยเหลืออะไรต่างๆ ทุกๆอย่างเลย ไม่ว่าผมจะมีงานอะไรพี่ๆแฟนคลับทุกๆคนก็พร้อมที่จะ support กันเต็มที่เลยครับ ยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนน่ารักอย่างนี้เป็นนานๆนะครับ ผมเพราะว่าผมก็จะน่ารักกับทุกคนอย่างนี้เป็นนานๆกันครับ ช่วงนี้มีผลงานอะไรบ้างก็ เอาเป็นเรื่องการแสดงครับ การแสดงก็จะมีเป็นละครครับผมก็ ตอนนี้เราก็ ดำเนินการไปได้ในระดับหนึ่งแล้วครับ เราก็มีการเวิร์กช็อปแล้วก็มี การฝึกอะไรต่างๆเรียบร้อยแล้วครับ แต่ว่าอย่างที่ทุกคนทราบนะครับ ด้วยสถานการณ์อะไรต่างๆเนี่ยทำให้กองถ่ายนะครับไม่สามารถถ่ายทำได้เราเลยอาจจะต้องเลื่อนไปก่อนครับผมยังไงก็อยากให้ฝากติดตามด้วยนะครับผมแล้วก็ต่อไปเป็นผลงานเพลงครับ ผลงานเพลงก็จะมีเป็นผลงานเพลงกับพี่กอล์ฟ Fucking Hero ครับผมยังไงก็ฝากติดตามด้วย ตอนนี้เพลงเสร็จแล้วทุกอย่างเสร็จหมดแล้วครับ เหลืออย่างเดียวครับ คือถ่าย MV ครับผมก็เหมือนกันครับไวรัสโควิด -19 ก็ทำให้ กองถ่าย MV ของเราต้องเลื่อนออกไปก่อนนะครับยังไงก็อดใจรอหน่อยนะครับผมแล้วก็ฝากติดตามงานไลฟ์ต่างๆของผมด้วยนะครับ โปรเจกต์แจกข้าวกล่องชุมชนถึงไหนแล้ว ตอนนี้นะครับเราก็แจกไปได้ประมาณ 3 ชุมชนแล้วครับ ซึ่งเดือนนี้นะครับตั้งเป้าไว้ว่าจะแจกให้ได้ประมาณ 3,000 กล่องครับ ก็วันต่อๆไปเราก็จะมีไปที่ วัชรพล บางกรวย ราชพฤกษ์แล้วก็บ้านริมคลองครับ แล้วก็มีพี่ๆแฟนคลับอีกส่วนหนึ่งนะครับ ที่เขาติดต่อเข้ามาที่อยากจะส่งพวกข้าวสารหรือว่าอาหารแห้งหรือว่าข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นต่างๆนะครับ เราก็เลยนำตรงเนี้ยมาทำเป็นอีกโปรเจกต์หนึ่งก็คือทำถุงยางชีพนั่นเองครับ เราก็จะพยายามกระจายแจกให้ได้ครบภายในเดือนนี้เหมือนกันครับผม ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกคนตอนนี้ งั้นอย่างแรกเลยนะครับ ผมขอขอบคุณพี่ๆบุคลากรทางการแพทย์ก่อนเลยครับผมที่เป็นผู้ที่เสียสละมากๆครับ ที่ยอมเสียสละทั้งเวลาส่วนตัวหรือว่าอะไรต่างๆ ที่เป็นชีวิตประจำวันของตัวเอง แล้วก็มาทุ่มเทกับหน้าที่การงานในจุดนี้กันอย่างเต็มที่มากๆเลยครับ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆครับผมแล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับพี่ๆแฟนคลับทุกๆคนนะครับ ผมก็อยากให้ทุกคนสู้ๆนะครับผมเชื่อว่าทุกที่ตอนนี้ได้รับผลกระทบเท่ากันหมดครับผมยังไงก็อยากให้สู้ๆครับ ผมคิดว่าวิกฤตการณ์นี้ยังไงเราก็ต้องผ่านไปได้ด้วยกันครับ เป็นกำลังใจทุกคนนะครับผมแล้วก็ถ้าไม่มีกำลังใจที่ไหนก็อย่าลืมเปิดดูรูปผมเอานะครับ ผมเป็นกำลังใจทุกคนด้วยนะครับไว้เจอกันนะครับ